แจกผ้าค่ะ เร็วๆค่ะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องมาเบิ้งเกิดยังขึ้นครับ พี่น้องขึ้นหลายเดือนบัดนี้เกิดยังขึ้นนะบัดนี้เพิ่นมาเอาหยังครับนี่เพิ่นเอิ้นมาหยังนี่ <laughs> ฮะเพิ่นเอิ้นมาหยังล่ะนี่ฮะไสบุ
น้องอิงใส่เนาะ
<laughs> บ่ทันได้ได้
เดี๋ยวจะเอาอัน บักม่วงใหม่น้องอิงอยู่
เอาทั้งอุ๋งอิ๋งท่านมาครับ
มา มาท่านนี่มามันบ่ ป้าดคนมาบักหลาย
ทั้งว่าผู้เจ้าขึ้นเรียนมาหยังเรียนมาหยังบ่เมื่อยบ่
ไม่มึงว่าก็เป็นเป็นแฟนคลับน้องน้องอิงนั่นนี่
ทั้งว่าขึ้นเรียนมา <laughs> เกิดอีหยังขึ้นคนมาหลายแต่บาดนี้
ว่าสิมาเอาแจกพระแล้วค่ะ
โอ้แจกพระแจกพระ
ผู้ใดไว้แถวไว้ใจ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้แต่สาวสวยๆถือความแจ่มนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวยทุกคนค่ะ
<laughs> ถือความแจ่มเลย
เอาว่าไป
ถ้าแป้งนี่แม่ก้อนเจเขาหอมแก้ม <laughs> เขาเขาหอมแล้วเขาวางได้ก่อน
ถ่ายรูปไหน อ๋อ
เป็นหนังจระเข้ที่แยกบ่อดู
ขอบคุณค่ะ
แทบช็อก เอฟ ซี แฟนคลับมารอทีมงานจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแทบช็อกครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายืนรอ
อุ้ยสวัสดีครับ
อืมครับครับครับ
เต้าเติงครับเต้าเติง
แค่เธอเศร้าเตโอ้ย
เต้าเติงด้วย เต้าเติงครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
นี่นี่นี่
เจ็บหูครับ
อ้วกออกไป
อะไรครับ
อ้วกออกไปหมากมังกรหมากมังกรก็ออกออกออกเหมือนไปหมากมังกร
โอ้ยผมหลังเงือดไหลอันมาเมื่อก่อนเน่าเครื่องลูกก็ไม่กัน
สวัสดี กระบังไก่นะจอย
กระบับไก่นะจอยอร่อยมาก
โอ้เจ็บมันเจ็บหูมันเกินตามันหลัดหู
วันที่สามสิบเอ็ดอย่าลืมไป ดูนะครับผมที่สนามบ้านแพงเนาะอลังการแน่นอนพี่น้อง
ไปบอมแปมเธอก็แต่งตัวก็ยังสิไปอัน
ฝากพี่น้องไปเบิ้งได้เลยครับไปให้กำลังใจลูกๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ไปอันเนี้ยก่อนไปขายประกันหรือว่าไปดีลลูกค้า
แรงมากแรงอีกแล้ว
ไปกันไปกันเยอะๆเลยนะครับ
ไปดีลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะทุกท่านสนใจประกันชีวิต
จะได้ไปเป็น feel ดีลลูกค้า
จะเดือดแน่นอนเต้ย
ว้าแรงก็ชักอีกใครเคยฟังหน้าไหม
เจ๊เบาเจ๊เบาเหมือนมาแต่ญี่ปุ่นเกาหลี
เป็น feel ปฏิบัติมีเพื่อนอีกแล้วโค้ช
ผู้ใส่แว่นสีขาวนะ แม่จะติท่วมคอยจะท่วมน้องจะมัน
นี่ค่ะดูกระเป๋าเบอร์กินด้วยแอร์เมส
มาอันนี้ครับเป็นเจ้าของร้านครับตอนแรกเป็นสามล้านตั้งแต่รถไถสามร้อยเก่าๆมามาสามร้อย
ดูใส่เสื้อดีๆจ้า ก็เป็นจะไปพิมพ์จ้ะอันนี้รูปไหนคะ
Everyday look
ประจำวันทุกวัน
ประจำวัน
อ๋อ
เป็นแบบลุคประจำ
สร้อยสร้อยเผือกไหม
ไม่ใส่เพราะว่ามันมีคอนี่
อันนี้ส่งต่อลูกศิษย์แล้ว
ไม่อันนี้ลูกศิษย์ใช่ครับใช่
โอ้ น้องสกายนี่รูปหล่อใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกพระเอกหูเติงสวัสดีครับ
เอ้ยงูเติง
ก็
มาแน่น่ะ
หูเติง
ขึ้นมาแน่น่ะ ผมมีแนวชาร์จเดสเนี่ยพอมีหูเสียบด้วยนี่
พูดแล้วสิไปเสียบทั้งศาลาเลย
นี่ หูเสียบไหมพ่อ
ฮะ
เสียบหู
เออ แบตมันสิเบิดไปเสียบไปก่อนสิไปทายน้ำเพิ่นเขาก็ได้สามคลิปหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวให้ได้คลิปอยู่
นี่
พระเอกหูเติง
เต้าเติงแล้วเต้าเติง
เต้าเติง
ได้กับแฟน
ของของเราโชว์พระมณีบลาเชิดหุ่นของไอายเป็นมาที่เขาเอิ้นลงมาบ่ได้ โชว์พระอภัยมณี นี่น้องฟิล์มกับสกายแล้วก็ พี่เป็นมา อ๋อ พี่เป็นมา
ค่อยจังขึ้น
ไม่คือไม่เข้าคือฟิล์มฟิล์มมันเป็นนั่นด้วยพี่เป็นไหน เขาเอิ้นมา ตามผมไปน่ะ โอ้ยมาดิ เป็นอันลูกน้องไม่ไง สวัสดีครับฝาก วันนี้งานกด กดจุกรกดจุกร
ป๋าป๋าแพนแพนไปข้างล่างเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
นะ
มันเสียหายตรงไหน
ไม่ชอบไงมันสไตล์
ธรรมดา
ไม่จะใส่ก็จะใส่
สวัสดีครับ
อันนี้บรรลุมาแล้วต้องมาแต่งตัวรอขนาดนี้
เออ
ห้องน้ำนี่ก็ใช้ได้แล้ว
เอานี่วินเอ
คาวบอย
โอ้รองเท้าท่านเท่มากเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยพ่อป๋า
ไม่เดี๋ยวดีครับ
แทบช็อก คนหลังเวทีแต่งตัวไงก็ได้ แทบช็อก ใช่ไหม ท่านรอง ยอดจริง
วันนี้เอาวันนี้เอาเอารองผู้กำกับมาเดินตามแล้ว
โอ้โห ไม่เขานัดกันที่นี่สามโมงแต่จริงๆเอาสี่โมงว่า
รวมที่นี่สาม
ใช่รวมสามโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่ปอ
ตอนนี้สามโมงสิบหก ไอฮอตจากอาทิตย์ละ
แปดแล้ว
ป้าไปหาหนังไป
ว่าแล้ววะ
ลากินเลยมา นี่ครับพี่น้องนอกไม่นอก
คนละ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 คน น้องก้อยเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้โห แล้ว
ตีม
โอ้โห นั่นนะครับ
ตีมขาวค่ะมือนี่ขาววัดโต
ขาวมัดโตเลยมันนี่ น้องสวยมากครับ คนละคน คนละคนคนคนเดียวกันนี่เลย
คนละคน
คนละคนคนละคน
โอ้โห
อีหยังตีมขาวอีหยังนี่
เสือเขาเลยว่ามีตัว
เปลี่ยนกับหมูหมอ
ไม่ได้ซักเขาบอกไปตัวพี่
ก็ได้ใส่เสือมาคุ้มนี่แหละ
เสียมากู
ตีมขาวที่ไม่ขาว
เป็นไรใจเราขาว
เฮ้ย
หืม
ใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือหลวงปู่พระจิลงมาหนึ่ง
ก็แม่นไปฝุ่นมาจ้ะไปฝุ่นมา
คุณ
ที่วันมากับใคร มาแต่
โอ้โหพระเอกทำแทน
แทบช็อก งานนี้เมื่อจะแบบนี้
รวมนางเอกพระเอกสาวน้อยน้ำเพลินโชว์
บอกบอกกินหอดแต่ว่าโทรหาเขาสูมือ
อืม
แต่อีหยังเขานอนอยู่ก็โทรหาเขานาฬิกาปลุกประมาณสิบโมงเนี่ยละโทรมา
พอดปะนั้นมันต้องตื่นแล้วได้คนเฮา
เออ
สมมติสิโมงยังเที่ยงแล้วจ้า
เออป่า
โทษเทละเที่ยงเทละบ่ายโมง
เอาขนาดเนี่ยมาแรงนะหนูกันเอาใช้เวลานอนให้เป็นประโยชน์ กระสอบเด้งหัวคืนไง
แล้วหรอ
กินหอนเขาเสร็จแล้วโทรหาเขาซูมือ โทรซูมืออีหลีเด้อยู่ไหน มาหรือยัง
จำขึ้นใจเลยคำแรก
มาซูมือ
คำแรกที่ต้องถามคืออยู่ไหน มาหรือยัง
แต่ว่าหนูก็ทางหาอายอยู่อายอยู่ใส กินเขาไป
เวลาสอบมันบ่ตรงกันสิตรงกันยามมื้อแลง
แม่แม่แม่
ยามมื้อแลงก็เลยพอ
ยังมาแรงสิพอกันยังยังมาเว้นสิเป็นของวงหนึ่งเนาะ
แต่วันนี้วันนี้ก็
สลับสลับกันสอบ
แม่นครับวันนี้ก็สินัดกันแล้ววันนี้เพราะวงสองก็สิเริ่มซ้อมยามมื้อแลง วงหนึ่งก็ซ้อมยามเว้น ยามมื้อเว้นเสร็จปุ๊บก็ไปเบิ่งวงหนึ่งซ้อมยามมื้อแลง
แม่แม่
สลับกันเสร็จปุ๊บกันต่อไปก็สิเป็นการแบบแต่ว่าช่วงนี้คิดว่าบ่วงหนึ่งบ่ทันหนาบ่น่าจะทัน นัดกันยามมื้อคืน ว่าสิให้วง วงสอง
วงสองก่อนเนาะ วงสองไปก่อน
เพราะว่าวงสองออกปุ๊บ เพราะว่าเราเปิดวงหลังวงหนึ่งเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นสาวน้อย
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
บอ
วงวง
ยี่สิบเอ็ดบ่
ยี่สิบเอ็ดกันยา
ยี่สิบเอ็ดกันยา
คิดว่าพอวงสองออกสิ้นเดือนนี้ปุ๊บกับน้องนั่นก็จะเป็นวงหนึ่ง อาร์ตเลยครับ แต่ว่าเขาพร้อมแรกนี่ก็เปิดวงได้เลยครับ
โอ้ยอีหลี
เออวงวงหยังวงหยัง
วงหนึ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์
วงหนึ่งเนี่ย
พร้อมทุกอย่างแล้ว
แมนบ่พร้อมทุกอย่าง
เอ้ยวง
วงสอง
สับสนแล้ว บอดเอ้ย ปีหน้าจะมีวงสามเลย
ทำไมสิมีวงสามบ่บัด
อ่ะแล้วถามน้องก้อยหน่อยค่ะ น้องก้อยพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ วันที่สามเอ็ดนี้พร้อม
พร้อ
แล้วเพราะว่าเรื่องโชว์เรื่องหยังสิกะไปได้โอ้ยบ่แม่นแปดสิบเก้าสิบซะเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อ
อีกไว้กี่มือก็ได้ละ
แต่ว่าก็ห่วงเรื่องก่อนเตยอยู่ค่ะเพิ่นออกเพลงใหม่มาหลายๆหนูเคยนำแก่บ่ทันล่ะล่ะ
ชุดชุด
ค่ะ
แบบอลังการ
แม่นค่ะ
ปีนี้สิบ่โดนบ่เอาอันเพลงอันไม่เลย แกแต่เก่าๆของไอ้ไม้ไทยนี
โอ้ย
่
เฉยๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่หยัง
เออเพลงเก่าๆล่ะ
จอมยุทธเด้
จอมยุทธ
ยุทธตะอัลบั้มเก่าของไอ้ไม้
จอมยุทธเด้
หยุดเด้
เออจอมยุทธ
ไม่ได้ต้องมีต้องมีท่าท่าเด็ดใช่ไหม
ปีนี้ไดมอนด์บ่อยู่สิบ่
แสดงว่า
สิไปโดนเครื่อง
คัดได้นี่
มี
ไม่อีหลีบ่นี่เอ้ยต้องให้เห็น
ของไดมอนด์ซ้ำนี่บ่ของไอ้ไม้ซ้ำนี่ไอ้สร้างจานใส่ทีเดียวแบบ
แล้ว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 ท่าที่ในไดมอนด์โชว์ต้องก็ต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ท่าท่าที่ไดมอนด์โชว์นะ
แมนเขาต้องเฮ็ดไลฟ์ก็ไดมอนด์อีก
จะดูความเด็ดของ
เดี๋ยวรอดูบนเวทีโชว์ปีนี้สิบดลกับเปลี่ยน
ร้องเพลงอะไรคะ
อบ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 